ศิลปินในสเปค พระเอกในดวงใจนะ
ห้าร้อยก่อน
ไม่ใช่ดู สุดท้าย ไม่มีใครรักเรา
ปวดฉี่
นอกจากตัว เรา เอง
เพลงชาลัดเนี่ย บอลไทยกำลังดังนะ
Are you ready? พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก็มารับกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งจำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความมืดตันมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวเหนียวนานเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ
พื้นไปมันก็เท่านั้น
เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดัน
เธอ ก็พอกัน
พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน
แต่อย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้น
เช็ค sound ครับพี่น้อง
เธอ
โชค
กำลัง check sound อยู่ครับ
ไม่ต้องทน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ให้ท
แค่ท ร
รมาน
ศาลนครศิลป์นะครับ
เอาไหมครับพี่
ที่คนสนุกเลย เดี๋ยวน้องไม่ค่อยเคลียร์
ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์รองแรงกับฉันตั้งไกลให้ฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้สนิ
มีสี่คนที่เข้ามาร่วมติดตามนะครับ
อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร
ไต้หวันเขตไทจงนะครับ
ไม่มีใครมองเธอไม่ดีฉันผิดเองขอโทษทีที่
โอ้บุรีหมดเลยวะ นี่บุรีวะ
ทีมงานอีสาน NakhonSinMorLam
วันนี้ ดีไม่พอต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ได้คงได้แค่ตัวยิ่งงามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว
มือกลองครับมือกลอง มือให้ครับ
ว้าว
เมื่อรักมันทำให้เธอ
รักมันท
เย้แจ้งคนอยากดังแน่
หนักใจหัวใจมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
ไม่ธรรมดา เอ๊ะจ้างหล่ออ๋อ
วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน
ไม่ธรรมดา
แต่ยัง
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทน
ถ่ายทอดสดจากประเทศไต้หวันครับ สิบหกคนเข้าร่วมติดตามแล้วครับ
อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน Yeah. แม้ว่ารักนี้ต้องรำลาแม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตาที่แล้วมาก็เจอไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอเพราะชีวิตครั้งนั้นที่ได้รักเธอก็คุ้มเกินพอ
ใครอยู่ประเทศไทยคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
เมื่อรักมาทำให้เธอหนักใจ
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดัน
ก็พอกันที
เอาไหลยังไงวะ
วันนี้เราเดินมา
วันนี้ที่
ข้อความบ่ขึ้นวะ
สุดทางฝัน
ทาง แต่ยังนั้นก็เคยเธอจบ
ใจอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้
ไม่ต้อง อยู่อย่างนี้เพิ่น
แน่
กูว่าเราทำคอนเทนต์คน
คือคน
ดังแน่เรา
ฟ้าคนดูตั้งเยอะแยะนะ
ไอเสือ TikTok ในใน TikTok ดังว่ะไอเสือ
เดี๋ยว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 เราไปซื้อ
ที่แล้วมา
เออทำเนี่ย
ซื้อซื้อกล่องดีกว่า
ก็จะไม่
ไม่ไอเนี่ย
เฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้มันธรรมดา
เสีย ดายเพราะชีวิต
ต้องซื้อกล่องตี
ไอเสือ
ที่เคยมีเธอ
กองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องกล่องอ่ะมันมันจะมีกล่องมันมีแพ็ค
เพราะชีวิตครั้งนั้น ที่ได้
มี limit ของมัน
เออ
รักเธอ
ขนาดพี่ยังชอบอยู่
ก็คุ้มเกินพอ
เฮ้ยเสือ คอนเทนต์เนี่ย
เมื่อรักมันทำให้เธอ
ฝืนใจมันก็แค่นั้น
แม่เอ้มีการเหยียบลูกกระดกของมันกระเดียกคู่
ให้เธอก็ดันก็พอกันที
อย่าทิ้งพวกเราเราบันเทิงเด้ออยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วัดท้ายสบายหัวดังครับ
ขอบคุณมากมากๆนะฮะเพราะมากๆเลย
ร้ายว่ะร้ายว่ะ
จากประเทศไต้หวันครับผม
ทำไมกูไม่รู้เลยวะเสือชอบอ่ะ
ฝ่ายบาทก่อนดอกฟ้า
ดอกฟ้าว
ฉันแค่คนธรรมดา
ดอกฟ้า
พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ประเทศไต้หวัน
ตีกองไม่ถูกแล้วมึงยกเบี้ยก่อน
เอาธรรมดาแต่อย่าถ่ายหน้านะเพราะไม่รอ
ใช่
ถูกบุหรี่มันโดกถูกแบน
หมอแบน
ไล่ติ๊กต็อกคนนี้ดิ
แฟนคลับแฟนเพลง
그 거대한 마법석을 보았을 때
ศิลปินในสเปค
누군가 속
อ้าวดอกฟ้าจัดให้เพิ่นครับ ตามบทงานขอคิดฮอดบ้านเฮาเนาะเพิ่นว่าทีมงานสารนครศิลป์
เลือกถูกแล้วที่อยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว ไม่ต้องสนใจคนอยู่ทางนี้ เขาพร้อมกว่าฉัน เขาจะดูแลเธอได้อย่างดี
เสียงชัดเจนว่าครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ไปเทียบกับเขาได้เลย ฉันรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่บัวปลายแถวดอกฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้า ฉันจะมีเอื้อมมือขวา ยื้อเธอลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉัน นับว่าโชคดีนักหนาที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้าปลายสายตามาบอก ฉันพูดอย่างนี้ ไม่ได้ประชดหรือเสียดสี ในใจหวัง
ร้ายว่ะไอ้เพิ่นร้ายว่ะเฮ้ยเอ้ยหามเอ้ยมาพร้อมกันเนี่ย
รู้ตัวอยู่นานแล้
คน
อ๋อมากันไหม
มาพร้อมกันเลย
อาจารย์นักดนตรีมาแรงครับ
ผม เพิ่งรู้จักกันเมื่อตอนมานี่แหละ มาพวกทีมมาด้วยกันพร้อมกันเลย
ดอก
บริษัทเดียวกันนะเขาเพิ่งมารวมตัวกันก่อนจะบินเนี่ยเขาเพิ่งรู้จักพี่เขาอะ
อ๋อ
ศิลปินในสเปคครับ
แต่มันรู้จักเขามันเลย
ใช่เลยผมก็เออ ตอนแรกผมไม่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรนะ
คนติดตามไลฟ์
ไม่เล่นอะไรด้วย
นี่คนติดตามไลฟ์
ตอนแรกผมนั่งกินเหล้าด้วยไง
คนติดตามไลฟ์
ถูกใจไงโอ้
คนติดตามไลฟ์
กูอ่ะ กูอ่ะ
อ๋อตกตกใจป่ะ
กูถึง
ร้ายว่ะ
กายเนี่ย
คนติดตามไลฟ์
มึงจะไปส่องหน้ากูอีกฮะ
คนติดตามไลฟ์เนาะ
โอเค
ดูถึงถูกชะ
ร้ายว่ะแม่หล่อเลยห่างเลย
ถูกชะตาไง
หล่อเลยว่ะ
ถูกชะตาไปว่าเออพี่เขาแบบ ตรงไปตรงมาดีไง พี่เขา
อย่างว่า
กีตาร์ก็เล่นได้นะ
ใช่
เอากีตาร์ไอ้ต้อมมา
พี่เขามีความสามารถเยอะ
คอมเมนต์มั้ง
มันเป็นคนนั้นเลย โอ้ร้ายว่ะมึงอ่ะ
หลายหลาย
ผมเป็นหมดอะแต่ไม่ค่อยเป็น เรื่องเป็นราวอะไรอะ
มาดูกันนี่สุด
อันนี้
สุดยอดสุดแล้วนี่
อันนี้พี่สอง
จริงๆนะ
พี่สองพี่
ไอ้ไอ้นี่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีอยู่มีอยู่สี่คน ไอ้น้องสี่ ไอ้น้องสี่
เออหนึ่งไปแล้ว
ไอ้พี่หนึ่งไปแล้วพี่หนึ่งไปแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้พี่สอง
อ่า
เออพี่สอง
อ๋อ
ไอ้สามยังไม่มา
ดันขึ้นมาแล้วนี่
ไอ้สามไม่มา
ไป
เออ
สิบเจ็ด
ร้ายว่ะ
เดี๋ยวฮอดร้อยแล้ว
ไอ้ต่อ
แม่งเอ้ยเพิ่น
ดอกฟ้า กูรอโพด
เอาคือว่าเห็นก่อน
อ๋อที่ที่ที่บอกว่าไปอยู่กับพี่
เออเพลงนี้อ่ะกลับกลับกลับ
ไอ้เพิ่น
ครับ
ที่บอกไปอยู่กับพี่คือน้องเหรอ
ครับ
อ๋อพี่ก็ไปดูที่ว่ามันบอกมันบอกเลย
ที่เรา บอกว่าไอ้แพ้ไปโทอี้ผมรู้ข่าวไงผมบอกนวดไง
ที่รัก มีอะไรใน
ไอ้
สี่
ใจ
ไอ้ต้อมเอา
เลี้ยวครับ
หรือเปล่
กีตาร์มาเล่นนี่มันกว่านี้นะ
สี่สี่เลี้ยวครับ
ต้อง
เพราะมันไม่ต้อง
ทำไมเธอดู
ได้บอก
ไอ้ต้อมไอ้ต้อม
ซึมเศร้า
ต้อม
เหม่อลอยไม่ค่อยพูดจา
ไอ้ที่เราโทรหามัน จะถูกหรอ
ทั้งทั้งที่ตัวฉัน
เดี๋ยวฟังเพลงเพลงฟังก่อน
ไอ้ต้องอันนั้น เล่า
ตีตีมา
ก็ไม่ได้ทำผิด
บ้างอ่ะ
ตีเนี่ยเนี่ยเพลงฟังเนี่ย
อะไรเลยนะ จนมากลายเป็นเย็นชา
เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีกำลังมาครับ
หรืออะไรทำให้ใจเธอเปลี่ยน